วันนี้มีแข่งค่ะ ชมพู่พรพรรณยังเจอศึกหนักต่อเนื่อง วันนี้เจอกับทีมโหด GS Caltex สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลให้แฟนๆได้ทราบกันนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะทางโคโวลีกเกาหลีใต้จะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลระหว่างทีม IBK Altos ที่มีชมพู่พรพรรณเกิดปราดอยู่ในทีม ได้เจอกันกับทีม GS Caltex ที่มีคังโซฮีแล้วก็มีซิลวานั่นเองนะคะทุกคนที่เป็นตัวเด่นๆนะ สำหรับทีม IBK ของชมพู่พรพรรณนะคะได้ลงแข่งมาแล้ว 2 ครั้งค่ะในครั้งแรกนั้นเจอกับทีม Red Spark ค่ะที่มีตัวตบอย่างเมกาวตีตัวตีหัวเสาโคต้าเอเชียนะคะมาจากประเทศอินโดนีเซียเลยค่ะโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะสำหรับเมกาวตีนะคะและผลการแข่งขันก็ออกมาว่าทาง IBK เนี่ยแพ้ไป 3 เซตรวดเลยค่ะไม่ได้เซตจากทาง Red Spark เลยแม้แต่เซตเดียวนะคะสำหรับการลงเล่นในนัดแรกของพรพรรณนะคะพรพรรณเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัวจริงค่ะเพราะทางเฮดโค้ชของ IBK เขาบอกว่าเขาจะให้พรพรรณเป็นตัวสำรองไปก่อนถ้า local setter ทำงานไม่ดีจึงจะให้พรพรรณลงค่ะแต่ปรากฏว่าพอเริ่มเกมมาจริงๆพรพรรณก็ได้ลงเล่นตั้งแต่เซตแรกเลยนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ค่ะเนื่องจากว่าทั้งตัวรับตัวรุกตัวตบเหมือนกับยังเข้ากันได้ไม่ดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามเฮดโค้ชของทาง IBK ก็ออกมาบอกนะคะว่าจะต้องให้ผู้เล่นในทีมเนี่ยเคลื่อนตัวให้เร็วกว่านี้เพื่อที่จะเข้ากับพรพรรณให้ดีกว่านี้ค่ะเพราะว่าพรพรรณนั้นถนัดที่จะเล่นบอลเร็วนั่นเองค่ะ พอมานัดที่2นะคะก็จะเป็นการเจอกันระหว่างทีม IBK กับทีม Hyundai Capital ค่ะซึ่งทาง Hyundai Capital เนี่ยก็เป็นทีมของน้องสองวิภาวีนะคะการเจอกันในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นศึกสายเลือดกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนแต่เป็นข่าวดีสำหรับทาง IBK นะคะเพราะว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยดีมากกว่านัดแรกที่ลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะได้รับคอมเมนต์ได้รับคำชื่นชมอย่างมากแม้ว่าจะพ่ายให้กับทางฮุนได 3-1 เซตนะคะในการลงเล่นแมตช์ที่2เนี่ยทั้งพรพรรณแล้วก็ผู้เล่นในทีมอย่างพโยซึงจูอย่างเบธานี่ตัวตบต่างชาติเข้าขากันได้ดีมากขึ้นเคลื่อนตัวเร็วอย่างที่โค้ชกำชับมาเลยค่ะทุกคน พอมาทางด้าน GS Caltex บ้างนะคะได้ลงแข่งมาแล้ว1ครั้งค่ะเจอกันกับทีม Red Spark ค่ะซึ่งมีเมกาวตีอยู่ในทีมนั่นเองนะคะและผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าทาง GS Caltex ชนะ Red Spark ไปได้ 3-0 เซตค่ะไม่แบ่งเซตให้กับทาง Red Spark เลยนะคะซึ่งทาง GS Caltex เนี่ยมีตัวเด่นหลายคนค่ะไม่ว่าจะเป็นซินว่านะคะที่ตบทำแต้มได้เยอะมากๆในนัดที่เจอกันกับ Red Spark ทำแต้มไปถึง30แต้มค่ะแล้วก็มีโซฮีด้วยนะคะที่มาช่วยเกมได้เรื่อยๆเลยค่ะ ตัวลิเบโร่ของทาง GS เองเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะทุกคนรับดีมากมีความเหนียวมากๆเลยค่ะและต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะเป็นห่วงพรพรรณเกิดปราดค่ะเพราะว่ามาเจอกันกับทีมที่มีโซฮีนะคะซึ่งเขาเป็นกัปตันทีมใน GS Caltex นะเขาก็ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นเลยทีเดียวค่ะเขาทำการบ้านมาอย่างดีค่ะหาจุดอ่อนของทาง IBK หาจุดอ่อนของทางพรพรรณแล้วพยายามจะปรับเกมเพื่อที่จะให้สมาชิกในทีมนั้นต่อสู้กับทาง IBK ได้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะในทีม GS Caltex เนี่ยมีโควต้าเอเชียนะคะที่เป็นมือเซตเหมือนกันกับชมพู่พรพรรณเกิดปราดเลยค่ะถือว่าเป็นศึกของเซตเตอร์โควต้าเอเชียเลยก็ว่าได้นะคะจะมาเจอกันในวันนี้เธอชื่อว่าไอริสนั่นเองค่ะทุกคนเราก็ต้องรอดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะคะว่าจะเป็นอย่างไรเราก็คอยส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้กับชมพู่ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการรับชมนะง่ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Busim นะคะ BUSIM นะคะกด search เข้าไปได้เลยใน YouTube นะคะก็จะมีการแข่งขันมีการถ่ายทอดสดให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันค่ะขอเน้นย้ำเรื่องการคอมเมนต์สักนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าทางเกาหลีเนี่ยเขาเคยออกมาประกาศแล้วนะว่าเขาจะลบคอมเมนต์ที่เป็นในเชิง toxic คอมเมนต์ลบๆคอมเมนต์แย่ๆเนี่ยออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเราดูวอลเลย์บอลเราสนุกด้วยกันเราให้กำลังใจนักกีฬาดีกว่าที่จะไปต่อว่าหรือโทษผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนั่นเองนะคะโอเคค่ะวันนี้ 5 โมงเย็นนะคะอย่าพลาดนะทาง IBK Altos เจอกันกับทีม GS Caltex ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ